กมล ตันกิมหง โค้ชสมองเพชร วีรบุรุษแห่งวงการตะกร้อเมืองไทย หากจะเอ่ยถึงสุดยอดโค้ชตะกร้อเมืองไทยนับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันขึ้นมาสักคนคงไม่มีใครกล้าปฏิเสธชื่อของกมล ตันกิมหง ยอดโค้ชตะกร้อทีมชาติไทยอย่างแน่นอนเพราะกมล ตันกิมหงถือเป็นโค้ชตะกร้อที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดบนแผ่นดินสยามด้วยผลงานการคุมทีมชาติไทยมาอย่างยาวนานกว่า สามสิบ ปีพร้อมพาทีมตะกร้อทีมชาติไทยกวาดความสำเร็จมามากมายนับไม่ถ้วนชนิดบอกได้เลยว่าวงการตะกร้อทั้งโลกนี้คงไม่มีใครประสบความสำเร็จเท่ากับผู้ชายคนนี้อย่างแน่นอนนับตั้งแต่กมล ตันกิมหงก้าวเข้ามารับเผือกร้อนในตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมตะกร้อชายไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ต่อจากสตาฟโค้ชชุดเก่าที่ประสบความล้มเหลวในกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ สิบสอง ที่เมืองฮิโรชิมาประเทศญี่ปุ่นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด โดยการปราชัยต่อคู่ปรับตลอดกาลมาเลเซียได้เพียงแค่เหรียญเงินทั้งประเภททีมเดี่ยวและทีมชุดกมล ตันกิมหงเป็นผู้ชายที่หาญกล้าเข้ามารับตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนตะกร้อทีมชาติไทยในเวลานั้นที่เต็มไปด้วยความกดดันพร้อมกับต้องแบกความหวังของคนไทยทั้งประเทศไว้บนบ่าของตัวเองโดยไม่หวั่นแม้แต่น้อยด้วยการถือคติประจำตัวกะยิราเจกะยิราเถนังจะทำสิ่งไรควรทำให้จริงเมื่อตั้งใจทำจริงย่อมได้รับผลสำเร็จจากความตั้งใจทำจริงทัวร์นาเมนต์แรกของการทำหน้าที่หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมตะกร้อทีมชาติไทยของกมล ตันกิมหงคือศึกซีเกมครั้งที่ สิบแปด ที่จังหวัดเชียงใหม่ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด พร้อมประกาศกร้าวแบบไม่หวั่นเกรงอนาคตของตนเองโดยคิดแค่เพียงว่าจะปล่อยให้มาเลเซียมาคว้าเหรียญทองในแผ่นดินไทยไม่ได้และเพื่อกอบกู้ศรัทธาของแฟนตะกร้อสมาคมตะกร้อและวงการตะกร้อไทยให้ได้เพียงเท่านั้นกมล ตันกิมหงยังเคยกล่าวถึงการรับงานในครั้งนั้นเอาไว้ว่าใช่ผมไม่มีความรู้เรื่องตะกร้อเลยแล้วก็ไม่ชอบด้วยแต่เมื่อได้รับมอบหมายก็ต้องพยายามเรียนรู้ต้องศึกษาพัฒนาตลอดเวลาและถ้าเราทำอะไรจริงจังเราซ้อมจริงจังเราก็ชนะได้แม้ว่าในเวลานั้นบุรุษที่ชื่อกมล ตันกิมหงเป็นเพียงแค่ผู้ฝึกสอนตะกร้อที่มีประสบการณ์ในการเป็นโค้ชตะกร้อไม่กี่ปีและที่สำคัญไม่เคยเป็นนักตะกร้อมาก่อนด้วยที่ผ่านมาเคยมีประสบการณ์เป็นผู้ช่วยผู้ฝึกสอนตะกร้อทีมชาติไทยที่ดูแลเฉพาะความฟิตของนักกีฬาตะกร้อเท่านั้นเท่านั้นยังไม่พอกมล ตันกิมหงยังโดนสื่อตามหนังสือพิมพ์เขียนด่าทุกวันโดยเฉพาะเรื่องของประสบการณ์ในการเป็นโค้ชตะกร้อที่ยังอ่อนหัดที่เปรียบเสมือนนกเพิ่งหัดบินจะเอาอะไรไปต้านทานทัพตะกร้อเสือเหลืองตะกร้อมาเลเซียที่เพิ่งคว้าแชมป์เอเชียนเกมที่ฮิโรชิมามาหมาดๆได้ไหวแต่ทว่าในซีเกมครั้งที่ สิบแปด กับภาระอันหนักอึ้งของโค้ชอ่อนพรรษาที่สื่อต่างสบประมาทมันก็เปรียบเสมือนสถานการณ์สร้างวีรบุรุษเพราะทุกคำที่โดนดูถูกทำให้บุรุษที่ชื่อกมล ตันกิมหงมุ่งมั่นทำหน้าที่โค้ชของตนเองอย่างเต็มที่จนสามารถลบคำสบประมาทต่างๆนานา จนสามารถสร้างปาฏิหาริย์พาทีมตะกร้อหนุ่มไทยหักปากกาเซียนถลกหนังเสือเหลืองมาเลเซียลงได้แบบราบคาบผงาดคว้าเหรียญทองทั้งประเภททีมเดี่ยวและทีมชุดในกีฬาซีเกมครั้งที่ สิบแปด มาครองได้อย่างยิ่งใหญ่จากผลงานที่ยอดเยี่ยมดังกล่าวทำให้คำสบประมาทของบรรดาสื่อเล็กสื่อใหญ่ในเมืองไทยกลายเป็นเสียงพร้อมคำเยินยอยกย่องให้เป็นฮีโร่ผู้พลิกโฉมทีมตะกร้อชายในเวลาเพียงแค่ชั่วพริบตาเท่านั้นจากผลงานที่ยิ่งใหญ่เกินคำบรรยายในซีเกมครั้งที่ สิบแปด ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในครั้งนั้นทำให้กมล ตันกิมหงษ์ได้รับความไว้วางใจจากทุกคนในวงการให้ทำหน้าที่หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมตะกร้อชายทีมชาติไทยโดยชอบทำอย่างต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันพร้อมเดินหน้าสร้างผลงานให้กับประเทศโดยการพาทีมชาติไทยครองบัลลังก์ความยิ่งใหญ่บนเวทีตะกร้อโลกมาอย่างยาวนานกว่า สามสิบ ปีด้วยผลงานการกวาดทุกแชมป์ทุกรายการบนโลกใบนี้มาแล้วชนิดแชมป์แล้วแชมป์เล่าทุกรายการรวมถึงรางวัลส่วนตัวอีกมากมายชนิดนับไม่ถ้วนจนยากที่จะหาโค้ชคนไหนบนโลกใบนี้มาเปรียบเทียบได้ด้วยเช่นกันนอกจากผลงานที่ยอดเยี่ยมที่ยากจะหาคนมาเปรียบเทียบแล้วบุรุษที่ชื่อว่ากมล ตันกิมหงษ์ยังเป็นโค้ชผู้ให้โอกาสนักตะกร้อหลายคนจนก้าวขึ้นมาสู่ทำเนียบทีมชาติไทยมาอย่างมากมายอาทิเช่นพรชัยเขาแก้วสิทธิพงษ์คำจันทร์ราชันวิพันธ์ยศวัฒน์อุทัยจรูญศรีและอีกมากมายนับไม่ถ้วนทำให้หากจะสรรหาคำสดุดีที่เหมาะสมให้กับกมล ตันกิมหงษ์มันคงเป็นเรื่องยากที่สุดเพราะผู้ชายคนนี้คือบุคคลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของวงการตะกร้อและสุดท้ายนี้เชื่อได้เลยว่าณเวลานี้แฟนตะกร้อทุกคนคงอยากจะลุกปรบมือพร้อมกล่าวคำว่าขอบคุณดังๆเพื่อมอบให้กับความทุ่มเทเพื่อวงการตะกร้อไทยตลอดช่วงกว่า สามสิบ ปีที่ผ่านมาของกมล ตันกิมหงษ์วีรบุรุษผู้สร้างตำนานความยิ่งใหญ่กับวงการตะกร้อไทยไปพร้อมๆกันอย่างแน่นอน